สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายแหม่มจะพามาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มกุ้งสดเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มีปลานิลพร้อมนะคะ ก่อนอื่นเฮาก็ไปตั้งน้ำก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ตั้งน้ำให้เดือดเดือดนะคะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกแกงลงไป เบิ่งจำนวนตามปริมาณที่เฮาต้องการเด้อพี่น้องเด้อ ปริมาณเนื้อปลาและน้ำที่เฮาใส่ เฮาก็กะเอาให้มันพอดีนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่กะปิ ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัวนิดหน่อยเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปปรุงรสชาติ ใส่น้ำตาลทราย มื้อนี้ยายแหม่มใส่น้ำตาลทรายเด้อพี่น้อง ปกติจะใส่น้ำตาลปี๊บ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีน้ำตาลปี๊บเลยใส่น้ำตาลทรายลงไปแทนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมะขามเปียกไปเลยในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ผักที่เฮาต้องการลงไปเด้อจ้าพี่น้อง ยายแหม่มใส่บักหุ่งสุกเด้อพี่น้อง ใส่บักหุ่งลงไปนะคะเพื่อนๆ เสร็จจากนั้นยายแหม่มก็ตามด้วยบักถั่วเด้อพี่น้อง ถั่วฝักยาวนะคะ หลังจากนั้นพอน้ำเดือดได้ที่ ยายแหม่มก็ใส่ปลาลงไปก่อนเด้อพี่น้อง ใส่ปลาลงไป รอประมาณสักพักหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ปลาลงไปกะว่าให้ปลาสุกนะคะเพื่อนๆ กะว่าให้ปลาสุกเสร็จแล้วยายแหม่มก็จะตามไปด้วยกุ้งนะจ๊ะพี่น้องนี่นะคะ ตักเบิ่งตอนปลา เช็คเบิ่งตอนปลาว่ามันสุกได้ที่หรือยังนะคะเพื่อนๆ นี่ ปลาของยายแหม่มก็สุกได้ที่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วยายแหม่มก็จะตามไปด้วยกุ้งสดเด้อจ้ะพี่น้อง ทีนี้ชิมเบิ่งรสชาติพอดีบ่จั่งใดนะคะ ถ้าบ่พอดีก็ปรุงเพิ่มได้ สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วยายแหม่มก็ใส่กุ้งสดลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปแต่พอกินนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า มีทั้งปลานิลและกุ้งสดเด้อจ้ะพี่น้อง แกงส้มปลานิลกุ้งสด ใส่ผักกระเฉดลงไปตามท้ายทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ ตบท้ายด้วยผักกระเฉดนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆ แกงส้มปลานิลกุ้งสด ใส่ผักกระเฉดและถั่วฝักยาว มีบักมะละกอนำพี่น้อง มะละกอเหิมนะจ๊ะ มาแซ่บๆ นำกันเลยจ้า ที่นี่เสร็จแล้วนะ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปทุกๆ ท่านเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และกะขอให้มีความสุข มีความสุขตลอดทั้งครอบครัวนะคะ สวัสดีจ้า คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณมากๆ สำหรับผู้ที่เข้ารับชมคลิปนะจ๊ะ คลิปหน้ายายแหม่มจะเฮ็ดอิหยังต่อไป ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า